โอเคครับก็กราบสวัสดีวัยรุ่นรัสเซียมองโกเลียเย็ดเป็ดทุกคนทุกท่านที่หลงกดเข้ามาดูกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเช่นเคย ทีม Racing King ผู้บ่าวดาวเทียมวันนี้มาพบกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอีกแล้วนะครับ เป็นคลิปรีวิว ลองดู จะผ่านไหม โอเคครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยเดี๋ยวผมจะพารีวิวรถแก ไม่รู้จะรีวิวเริ่มจากตรงไหนวะทุกคน อ่า เอาเป็นชุดบนก่อนมามา ชุดบนเป็นปั๊มลอสซี่นะซ้ายขวา ซ้ายขวาเลยมือคลัตช์มือเบรกลอสซี่ อ่างานสุดตารางนะ แกว่างานสุดตาราง ผมก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะแกแต่งมาหมดเยอะอยู่ ชุดสีก็เนียนเนียนนะ บวกกับเคลือบแก้วไปด้วยไงก็เลยเนียน มาลงมาล้อ ล้อเป็น อาร์กอนรางน้ำ ราคานี่ สอบถามแกได้เลยแกรับทำอยู่นี่ JB อะไรแต่ง แหม ปั๊มปากข้าง อะไรนะเขาเรียก เบมโบปากข้างอ่าแล้วก็สาย สายอะไรนะ วาล์วปลดเนี่ยปลดได้นะแต่ผมปลดไม่เป็นว่ะทุกคน ราคาก็เอาการนะ ชุดเบรกชุดอะไรก็มีไอ้นี่นะ ดุมก็ดุมเดิม หน้าหลัง เลี่ยมไหมทุกคนเลี่ยมนะแต่ผมว่ารถคันนี้มันเรียบๆว่ะมันไม่มีอะไรรีวิวว่ะ คลิปมันก็สั้นไปเนาะ มาดูฝั่งนี้ดิ ดูฝั่งนี้ก็มีแค่เนี้ย มีแค่เนี้ย กับงานสีแค่นั้นอะ สีฝาเครื่องอย่างเงี้ย แกไม่หยอดนะ ผมว่าแม่งแกล้งแกดีกว่าไหม คลิปมันสั้นไปปะ บอกว่าเครื่องแตกไปเลยอย่างเงี้ย เอาไหมวะ เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนผมหาน้ำมันเครื่องเก่าก่อน โอเคครับได้มาแล้ว ถังน้ำมันเครื่องเก่า เทเยอะไหมวะ อู้ดำปิดปีเลยนะทุกคนแกเชื่อเปล่าวะ
ดีแล้วเอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงผมหาไปหาอะไรมาเทก่อนโอเคครับได้มาแล้วแก้วนะ โอเคครับทุกคน เหมือนไหมวะ นี่ เดี๋ยวผมขอโทรบอกแกก่อนนะ โทรไปแกล้งแกก่อน แป๊บหนึ่งโอเคนะทุกคน เดี๋ยวผมโทรหาช่างก่อน โทรหาแกก่อน เจ้าของรถก่อน แป๊บหนึ่งนะ แกออนหรือเปล่าวะ
Two thousand years later.
โอ้ยไม่มีใครรับผมเลยว่ะ ทุกคน เดี๋ยวผมโทรหาช่างอีกครั้งหนึ่งนะ
รีวิวอย่างน้อยโอ้เดี๋ยวออกคลิปเลยตัวเนี่ยรถสร้างอะ คักแท้เจิมเลยเด้อ
ว่า
ตรงไหนล่ะเทียม
ครับ เออ ขอบอกกับสร้างเนี่ย ขอบอกกับสร้างเนี่ยวะ
งานเขาอะ
สร้างอัน ออกมาหาผมเนี่ยจะเข้าเนี่ยวางบ่ สร้าง อยู่รถอยู่แต่
มันออกหมองไหนวะ
สร้าง ผมขอโทษ ผมขอโทษ สร้าง
มาเบิ่ง
ผมรอบตันให้คนเบิ่งแม่สร้าง ผมขอโทษว่ะ ออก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 มาเบิ่งแน่เจ้าเขาแน่ โอ้ยออกมาเบิ่งแน่ ครับ เดี๋ยวคอยดูแกนะทุกคน มันก็แตก เดี๋ยวเดี๋ยว ผมทายไปผมทายไป
A few minutes later.
เดี๋ยว
เฮ้ยอะไรวะ ท่าเดียบเลย
แกมาแล้วทุกคน
เอาตั้งกล้องได้สิ เตรียมเรียบร้อยครับ แข็งใหม่ครับ
สาง
แข็งใหม่ก็มีขายนะ
มันแข่งไหมที่จักบาทแล้วปะเนี่ย
ผมว่าที่แรกผมว่าจะลืมไปสองแข้งรู้
แข็งใหม่ก็มีขาย
นี่เศร้าก็บอกเลยไม่นี่หรอกมันเตียง
หัวหัวหัว
อิหยัง
น้ำมันถึกน้ำมันเครื่องถึกผม
อิหยัง ฮะ
ไม่เห็น
โอ้ยน้ำมันเครื่องถือผมเลย
โอ้
เอาอิหยังเนี่ย
โอ้มันมาเป็นกินแล้วเผื่อรถผมเนี่ย
โอ้ยอ๋อสั่งโอ้ ผมโอ้คิดอยู่ว่าโดนเนาะ
อะไรไม่ ไม่ได้เข้าใจใช่ไหมเนี่ย เห็นเราไหนเลย
เอา สั่งมาตกใจเลยสิเดี๋ยวนี้
บวชผมเห็นตอนที่แรกแล้ว
ไปล้างหนาวก่อนไปล้างหนาวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาผมล้างน้ำมาให้เดี๋ยวข้อหนึ่ง
มัน มันเตียมันมาออกหน่อยวันนี้แท้
เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอไปล้างเดี๋ยวเอามาให้ไอ้ถามมันมาตกใจเลยเนี่ย
ผมกดรถไปถือกินกับมันมาเบียนแล้วรถเครื่องอะ
โอ้ยเนาะกับว่านังทำทาคุมหัวคุมหยังให้กูจะงอยเลย โอ้ยสาง
ว่าได้เลย
ระดับดีอยู่แล้วมันมาแตกออก
บ่ได้เลยกู บ่ได้คลิปอีกแล้ว
เอามันแตกอีหลีว่ากันไม่ได้จัดให้
โอเคครับ ก็อย่างที่เห็น
โอ้น่ะเห็นมันท้ายคลิปตัวนี้
โอ้
เออ
เฟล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 ไปเลยเฟลไปเลย
ก็ลงไป ถือกินเล่
เฮ้ยเรื่องสิ่งก็ได้เนี่ยลงได้เนี่ยเต็มเต็มเลย
มันมาเบียน
ก็ โกหกแกไม่ได้แกเป็นช่าง ก็อย่างที่เห็นแหละทุกคน ครับผม บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย ไปละไอสัตว์ ครับ ก็ไม่รู้แกล้งคนอื่นหรือแกล้งตัวเองนะ แม่งต้องได้หาดินทรายมา เก็บอีกนี่แหละ ผลพวงของการคิดบาป